สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เจาะลึกกันในเนื้อหาจากตัฟซีรนะคะ ของ Surah Al Jumu'ah ที่พูดถึงเรื่อง ความท้าทายในการรักษาสมดุลนะคะ ระหว่างสิ่งดึงดูดทั้งโลก กับการระลึกถึงอัลลอฮ์ คือมีบทบรรยายหนึ่งตั้งคำถามว่าทำไมบางทีเรารู้สึกเหมือนพลังใจทางศาสนามันลดลงไป เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจมุมมองของอัลกุรอาน เรื่องการจัดลำดับความสำคัญค่ะ ระหว่างหน้าที่ทางศาสนากับเรื่องจำเป็นอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย ทั้งเรื่องงานเรื่องพักผ่อนหย่อนใจ แล้วคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือทำไมคนในตอนนั้นถึงขั้นเดินออกจากมัสยิดไปเลยคะและทิ้งท่านศาสดาตอนกำลังคุตบะห์วันศุกร์ เพียงเพราะมี คาราวานสินค้ามา หรือมีเรื่องบันเทิงเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้มันสอนอะไรเราบ้าง ลองมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ จากเนื้อหาที่เราดูมานะคะ มันชี้ไปที่สองอย่างหลักๆ เลย ที่ดึงความสนใจคนตอนนั้นคือ ทิจารา การค้าขาย กับละฮ์พวกสิ่งบันเทิง หรืออะไรที่ทำให้เราวอกแวกนะคะ ในบริบทตอนนั้นเลยก็คือ มีกองคาราวานสินค้ามาถึงพอดี
ครับ คนก็เลย ออกจาก ที่ละหมาดไป
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะไปเพราะเรื่องธุรกิจจริง ๆ แต่บางคนก็อาจจะแค่อยากรู้อยากเห็นไปดูเฉยๆ หรือหาอะไรสนุกสนุกทำ
ครับผม ซึ่งจุดนี้มันสะท้อนหลักการสำคัญเรื่องความสมดุลในอิสลามเลยนะครับ คือจริง ๆ ศาสนาไม่ได้ห้ามทำมาหากิน หรือว่าห้ามพักผ่อนหย่อนใจเลย แต่ปัญหามันจะเกิดเมื่อกิจกรรมเหล่านี้ มันมาแทนที่หรือทำให้เราละเลยหน้าที่ทางศาสนาที่เป็นสิ่งจำเป็น อย่างการละหมาดวันศุกร์หรือเมื่อมันกลายเป็นสิ่งที่เราหมกมุ่นจนเกินไปนะครับ ลองนึกถึงสมัยนี้ก็ได้คนที่แบบบ้างานมากๆ หรือติดโซเชียลจนลืมเรื่องอื่นไปเลย
โห การที่อัลกุรอานบันทึกเรื่องนี้ไว้แล้วถึงกับตำหนิคนที่ทำแบบนั้นเนี่ย แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะคะ มันสะท้อนว่าสิ่งล่อใจทางโลกพวกนี้มีพลังดึงดูด สูงมากจริง ๆ
ถูกต้องครับ สูงมาก และที่น่าสนใจคือวิธีที่อัลกุรอานกล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในตอนแรกเนี่ยพระองค์ตรัสถึงเล่าคือความบันเทิง แล้วก็ติจารอการค้า ควบคู่กันไป ซึ่งบางทีความบันเทิงมันก็มาจาก ผลของการค้านั่นแหละครับ พอมีเงินมีฐานะก็หาความสุขทางวัตถุได้มากขึ้น แต่พอมาถึงท้ายๆอายะ ลำดับมันสลับกันกลายเป็นลาฟุมาก่อนติจาระ
เอ๊ะ การสลับลำดับคำนี้น่าสนใจจังค่ะ มันมีความหมายแฝงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ หรือว่าแค่บังเอิญ
นักวิชาการบางท่านก็มองว่ามันอาจจะมีความหมายนะครับ คืออาจจะกำลังเปลี่ยนโฟกัส จากเหตุการณ์เฉพาะหน้าตอนนั้น คือเรื่องกองคาราวานสินค้า ติจาระ ไปสู่สภาวะที่มันเป็นสากลกับมนุษย์โดยรวมมากขึ้น คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยละโวหรือสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจ ความบันเทิงต่างๆ มันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเข้าถึง หรือว่าหมกมุ่นได้ ง่ายกว่าหรือบ่อยกว่า การทำธุรกิจการค้าใหญ่ ๆ นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าความบันเทิงมันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าในชีวิตประจำวัน แล้วที่อัลกุรอานย้ำว่าสิ่งที่อยู่นะอัลลอฮ์หรือมาอินดาวอัลลอฮ์เนี่ยดีกว่าละฮวะแล้วก็ติจาระตรงเนี้ยหมายถึงอะไรกันแน่คะ เป็นแค่รางวัลในโลกหน้า หรือว่ามีความหมายอื่นๆอีก
ครับ มาอินดอลลอฮ์เนี่ยเป็นคำที่ มีความหมายกว้างมากนะครับ มันครอบคลุมถึงผลตอบแทน ความดีงาม ความเมตตา ความโปรดปราน หรือแม้กระทั่งความสงบในจิตใจ คือความรู้สึกดีๆ ที่เราได้รับจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์การทำตามคำสั่งของพระองค์ มันเป็นสิ่งที่ประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้ แล้วก็เหนือกว่าผลประโยชน์ทางวัตถุ หรือความสนุกสนานแค่ชั่วครั้งชั่วคราวที่เราได้จากทางโลก
ไม่ใช่แค่เรื่องโลกหน้าอย่างเดียว แต่รวมถึงคุณภาพชีวิตทางจิตใจในตอนนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่เลย รวมถึงปัจจุบันนี้ด้วย
ประเด็นนี้น่าจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องริสกีหรือปัจจัยยังชีพที่ในเนื้อหาก็พูดถึงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เชื่อมกันพอดีคำว่าริสกีเนี่ยในความหมายลึกๆแล้ว มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่อาหารการกินอย่างเดียวนะครับ แต่หมายรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างเลย ที่ค้ำจูนชีวิตเราทั้งทางวัตถุ สังคม อารมณ์ หรือแม้กระทั่งทางจิตวิญญาณ ในเนื้อหามีการอ้างอิงไปถึงรากศัพท์ที่เกี่ยวกับการที่ นกหาอาหารมาป้อนลูกน้อย แล้วอัลลอฮ์ก็ทรงแนะนำพระองค์เองว่าคอยรุรรอซิกีน
ไครุรอซิกีน
ครับ คือผู้ทรงเป็นเลิศที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาผู้ที่ประทานปัจจัยยังชีพทั้งหลาย
โห ความหมายลึกซึ้งมากค่ะ แสดงว่าถ้าเราเชื่อมั่นจริง ๆ ว่าอัลลอฮ์คือผู้ให้ริสกีสูงสุดเนี่ย มันก็น่าจะทำให้เรา จัดลำดับความสำคัญได้ถูกต้องมากขึ้น การที่เรามุ่งมั่นทำตามคำสั่งของพระองค์อย่างเรื่องละหมาดวันศุกร์นี่ ก็เหมือนเป็นการรักษาแล้วก็เปิดทางไปสู่ริสกีที่แท้จริงด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย ถ้าเราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์อย่างแท้จริง การให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระองค์บัญชา ย่อมต้องมากกว่า เพราะนั่นคือการเชื่อมต่อโดยตรงกับแหล่งที่มาของริสกีที่แท้จริง ที่ยั่งยืนกว่าสิ่งที่เราวิ่งไล่ตามในทางโลกครับ การละเลยคำสั่งพระองค์ ก็เลยเหมือนกับ เหมือนเราไปตัดช่องทางริสกีของตัวเองทางอ้อม
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากนี้ในเนื้อหายังชี้ให้เห็นโครงสร้างที่สวยงามของ Surah Al Jumu'ah ด้วยนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่การเริ่มแล้วก็จบลงด้วยการสรรเสริญอัลลอฮ์คือตัสบีห์แล้วก็มีการเน้นย้ำความสำคัญของท่านศาสดา มีการเตือนให้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตด้วย
ใช่ครับ ของประชาชาติก่อนๆ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางปฏิบัติสำหรับวันศุกร์ทุกอย่างมันดู ร้อยเรียงกันเป็นสารเดียวกันหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ โครงสร้างแบบนี้มันช่วยตอกย้ำสารหลักของซูเราะห์ได้ดีมากๆ ทำให้เห็นความเชื่อมโยงกันหมดเลย ระหว่างความศรัทธา การปฏิบัติตามแนวทาง แล้วก็ผลลัพธ์ที่เราจะได้รับ
แทบจะให้สรุปแก่นสำคัญของที่เราคุยกันวันนี้ ก็น่าจะเป็นว่า การจะรักษาเป้าหมายทางจิตวิญญาณของเราให้มั่นคงได้เนี่ย เราต้องรู้เท่าทันพลังดึงดูดของสิ่งต่างๆ ในโลกนี้ให้ได้ก่อน ทั้งเรื่องธุรกิจการงาน หรือว่าความบันเทิงต่างๆ แล้วก็ต้องตัดสินใจอย่างมีสติที่จะให้ความสำคัญกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นอันดับแรก
ครับ
โดยมีความเข้าใจเป็นพื้นฐานว่า ปัจจัยยังชีพ หรือริสกีที่แท้จริงนั้น มาจากพระองค์เท่านั้น
ใช่ค่ะ
เข้าใจแบบนั้น
ซึ่งประเด็นที่น่าจะชวนให้เราเอาไปคิดต่อกันนะครับ ก็คือว่าในโลกยุคปัจจุบันของเราเนี่ยที่มันเต็มไปด้วยติจาระและละหูในรูปแบบใหม่ๆ ที่ซับซ้อนกว่าเดิมมาก มันไม่ใช่แค่กองคาราวานสินค้าหรือความบันเทิงริมทางเหมือนสมัยก่อนแล้ว มีทั้งเรื่องงานที่เรียกร้องเวลาเราตลอด มีทั้งโซเชียลมีเดียเกม ความบันเทิงออนไลน์ สารพัดสิ่งเลย คำถามคือ เราจะมีวิธีประเมินกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรว่ามันกำลังจะเข้าใกล้จุดที่ทำให้เราเสียสมดุลแล้วหรือยัง กำลังจะมาบดบังความสำคัญของเรากับพระผู้เป็นเจ้าแล้วหรือยัง อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่ แต่ละคนคงต้องนำไปไตร่ตรองกับตัวเองในชีวิตจริงดูครับผม